พระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภ โปรดดลบันดาลให้ชีวิตเปี่ยมด้วยความสุข ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง ผู้ใดตั้งจิตบูชาด้วยความศรัทธา ย่อมได้รับพรจากพระแม่อย่างแน่นอนค่ะ บทสวดมนต์ของพระแม่ลักษมีเน้นการขอพรให้ชีวิตเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความโชคดี นอกจากนี้ยังช่วยขจัดอุปสรรคและนำทางให้ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกด้าน พระแม่ลักษมีถือเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งและความรักในครอบครัว บทสวดนี้จึงเหมาะสำหรับการเสริมดวงด้านการเงิน ความรัก และความสุขในชีวิตค่ะ บทสวดมนต์ของพระแม่ลักษมีเน้นการขอพรให้ชีวิตเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความโชคดี นอกจากนี้ยังช่วยขจัดอุปสรรคและนำทางให้ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกด้าน พระแม่ลักษมีถือเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งและความรักในครอบครัว บทสวดนี้จึงเหมาะสำหรับการเสริมดวงด้านการเงิน ความรัก และความสุขในชีวิตค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสี ลักษมี มาตา โอม สี ลักษมี นมัสตุพยาม ทนสำริด ประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนาม ชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามา สำริทธิการัม โอม ชอยาสี ลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสี ลักษมี มาตา โอม สี ลักษมี นมัสตุพยาม ทนสำริด ประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนาม ชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามา สำริทธิการัม โอม ชอยาสี ลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสี ลักษมี มาตา โอม สี ลักษมี นมัสตุพยาม ทนสำริด ประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนาม ชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามา สำริทธิการัม โอม ชอยาสี ลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสีลักษมี มาตาโอมสีลักษมีนมัสตุพยามทนสำริดประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนามชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามาสำริทธิการัม โอม ชอยาสีลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสีลักษมี มาตาโอมสีลักษมีนมัสตุพยามทนสำริดประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนามชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามาสำริทธิการัม โอม ชอยาสีลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสีลักษมี มาตาโอมสีลักษมีนมัสตุพยามทนสำริดประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนามชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามาสำริทธิการัม โอม ชอยาสีลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสีลักษมี มาตาโอมสีลักษมีนมัสตุพยามทนสำริดประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนามชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามาสำริทธิการัม โอม ชอยาสีลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีนมหา โอมสีนมหา โอมสีนมหาโอม ชอยาสีลักษมี มาตาโอมสีลักษมีนมัสตุพยามทนสำริดประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนามชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามาสำริทธิการัม โอม ชอยาสีลักษมี มาตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสี นะมะหา โอมสี นะมะหา โอมสี นะมะหา โอม ชอยะสี ลักษมี มาตา โอม สี ลักษมี นมัสตุพยัม ทนสำริด ประสิทธิเมหิ สอนวศักสิม สอนวการปเสนำ ชอยะ ชอยะ แม่ลักษมี มามา สำริดธิการัม โอม ชอยะสี ลักษมี มาตา สาธุ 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 ฝากกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ